สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของ ชาวราศีตุลครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีตุล หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 30 มิถุนายนในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 4 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ซึ่งพิมพ์ไว้ให้แล้วนะครับอยู่ในด้านซ้ายมือนี้ก็จะบอกว่าดาวอะไรย้ายเข้าสู่ราศีใดบ้างในวันที่เท่าไหร่ของเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งก็ได้แก่เลข 4 ดาวพุธครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 2 และย้ายต่อจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 18 เลข 1 ดาวอาทิตย์ครับย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 15 แล้วก็เลข 3 ดาวอังคาร เลข 6 ดาวศุกร์ครับนะทั้ง 2 ดวงเลยนะครับจะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 30 มิถุนายน ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ภาพรวมการงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับการงานจะมีความเจริญก้าวหน้าดีโปรเจกต์โครงการต่างๆก็มีความคืบหน้าดีนะครับทำอะไรช่วงนี้ก็มักจะประสบผลสำเร็จดีครับสำหรับชาวราศีตุลในขณะเดียวกันเนาะในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีตุลเนาะนะเลข 6 นี่คือ ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลนะครับทางโหราศาสตร์เรียกว่าตนุลักษ์ตนุลักษ์ในโคจรอยู่ที่ราศีกรกฎภพกัมมะครับ นะภพกัมมะเป็นการงานของชาวราศีตุลนะครับระหว่างที่โคจรอยู่ที่ราศีกรกฎนี้นะครับก็ตั้งแต่ต้นเดือนเนาะจนถึงวันที่ 30 แหละนะครับแต่พอดีอันนี้เป็นวันที่ 30 เนาะเป็นวันที่ 30 ตอนเที่ยงคืนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาไว้ที่ตำแหน่งที่ ในราศีสิงห์แทนนะครับนะตอนที่อยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ยนะครับดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นะครับแล้วก็ราชาโชคเนี่ยพูดถึงเกณฑ์นี้นะครับเกณฑ์นี้คุณภาพนี้นะถ้าไปสัมพันธ์นะถ้าไปสัมพันธ์กับภพกัมมะหรือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะโอ้โหยิ่งดี นะแสดงว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับการงานของชาวราศีตุลดีดีเกิดจากอะไรครับเกิดจากตัวชาวราศีตุลเองนั่นแหละเกิดจากความรู้ความสามารถนะครับของชาวราศีตุลเองเกิดจากความตั้งใจทำงานนะทุ่มเทเอาจริงเอาจังในเรื่องของการงานช่วงนี้เนี่ยตนุไปกัมมะนะถ้าพูดภาษาทั่วๆไปเรียกว่าบ้างานช่วงนี้ค่อนข้างจะบ้างานครับทุ่มเททุกอย่างให้กับการงาน นะครับว่าทำงานเต็มที่เลยนะครับในช่วงนี้เพราะนั้นงานก็เลยประสบผลสำเร็จดีนะครับ ส่วนในเรื่องของ การเจรจาธุรกิจการค้าแบ่งเป็น2ช่วงครับ นะ ในช่วงแรกนะครับในช่วงแรกเลยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่18นะครับมีช่วงคาบเกี่ยวกันอยู่เนาะนะครับ นะต้นเดือนถึงวันที่18อันนี้ไม่ค่อยสู้ดี นะฮะการเจรจาธุรกิจการค้าอาจจะมีเรื่องติดติดขัดขัดมีปัญหามีอุปสรรคได้ครับหรือว่าโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆนะครับที่ได้รับมาอาจจะไม่เพียงพอไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนก็ได้นะครับหรือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จข้อมูลปลอมก็ได้นะครับนะรวมถึงข่าวสารข้อมูลอะไรต่างๆเนาะในช่วงต้นเดือนนะครับแต่พอถึงช่วง ตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่18นะครับการเจรจาก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะ เราก็มักจะต้องมีโอกาสนะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปติดต่อนะไปติดต่อธุรกิจการค้ากับคนต่างแดนถิ่นไกลอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติมากขึ้นก็ได้ในช่วงตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่18นะครับเป็นลักษณะนั้นครับแต่ถามว่าสำเร็จไหมก็ยังไม่ได้สำเร็จอะไรมากมายนะครับในเรื่องของการเจรจาธุรกิจการค้าอาจจะต้องชะลอสักนิดหนึ่งแต่จะไปประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่18มิถุนายนเป็นต้นไปช่วงนี้ดีเลยนะครับนะการเจรจาอะไรใดๆที่ค้างกันไว้ก่อนหน้านี้นะค้างไว้ก่อนในช่วง ต้นเดือนนะครับช่วงตั้งแต่วันที่18มิถุนายนเป็นต้นไปจะคลี่คลายนะครับการเจรจาธุรกิจการค้าคืบหน้าดีครับหรือว่าสามารถตกลงกันได้ สรุปนะสรุปเรื่องราวกันได้สรุปข้อตกลงข้อสัญญากันได้ นะครับเป็นลักษณะนั้นไป นะเพราะนั้น ถ้าหากชาวราศีตุลนะครับกำลังอยู่ในช่วงการเจรจา ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องเจรจาในช่วง ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่18ก็ต้องตรวจสอบข้อมูลต่างๆให้ดีครับต้องพิจารณาให้ดี ต้องดูรายละเอียดให้ครบถ้วนรอบคอบถี่ถ้วนเพียงพอนะครับนะ ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้นะสามารถคุยเจรจาได้ครับนะแต่ถ้าเกิดสามารถเลื่อนไปคุยตั้งแต่วันที่18มิถุนายนไปได้อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ มันจะราบรื่นมากกว่าจะสะดวกมากกว่านะครับ โอกาสประสบความสำเร็จก็มีมากกว่านะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับลาภะคือโชคลาภความสำเร็จแล้วก็รายได้เนี่ยโคจรมาร่วมด้วยนะดาวพุธก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานไอ้ที่ตกลงกันไว้ก็ปฏิบัติตามนั้นนะ แล้วก็สำเร็จด้วยนะดาวอาทิตย์ก็ถือว่าสำเร็จด้วยอยู่ในภพสุภะสุภะคือความเจริญก้าวหน้าเพราะฉะนั้นช่วงนั้นดีนะครับช่วงนั้นดีช่วงตั้งแต่วันที่18มิถุนายนเป็นต้นไปดีนะครับ ส่วนในเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็คงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระเบียบข้อบังคับข้อกฎหมายอันนี้ต้องดูดีๆนะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเกิดข้อผิดพลาดกันได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วง1ถึง18นะเนาะนะอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับมีโอกาสครับที่จะมีปัญหาลักษณะนี้ได้ถ้า เราดูแลไม่รอบคอบดีพอนะครับอาจจะรุกรามกลายเป็นปัญหาเรื่องของข้อกฎหมายคดีความก็ได้นะครับ เพราะนั้นต้องระมัดระวังให้ดี ครับ ส่วนทางด้าน การเงินนะครับการเงินของชาว ราศีตุลในเดือนนี้นะครับ ภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับนะมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะครับนะแต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะมากด้วยเช่นกันตลอดทั้งเดือนเลยนะครับใช้จ่ายค่อนข้างจะมากนะครับการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้เนี่ยนะครับถ้าจะว่ากันไปเปรียบเทียบนะครับในช่วง ครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะดีกว่านะจะดีกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก นะครับโดยภาพรวมนะครึ่งเดือนหลังจะดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลนะครับต่างชาติต่างภาษานะงานเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกนะครับนะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางขนย้ายขนส่งนะงานที่ต้องเดินทางโยกย้ายบ่อยๆงานที่เป็นโปรเจกต์เป็นโครงการเป็นจ็อบงานฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกงานกลุ่มสายมูนะฮะเกี่ยวข้องกับพวกเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลนะเรื่องของความเชื่อนะครับประเพณีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งลี้ลับ นะพยากรศาสตร์ก็ได้นะครับนะโหราศาสตร์ก็ได้กลุ่มนี้ครับจะประสบผลสำเร็จดีและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีตุลเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับวันที่ดีได้แก่วันที่1ถึง2 18ถึง25แล้วก็27ถึง30ทิศที่ดีมี3ทิศครับคือทิศตะวันออกทิศเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่คนในที่ทำงานคนที่เราติดต่องานด้วยนะครับนะโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาตินะครับหรือนะครับ เพื่อร่วมงานนะคนที่เราติดต่องานด้วยที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะครับที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ ส่วนทางด้านความรักของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับรักกันดีมีความสุขนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันนะอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันบ้างก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆครับเป็นเรื่องงอนกันเล็กๆน้อยๆส่วนท่านใดที่คบหานะครับกับแฟนนะมีแฟนแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีแฟนแล้วคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ครับที่จะได้พูดคุยได้เจรจากันนะถึงเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับอาจจะพูดคุยกันถึงเรื่องการแต่งงานก็ได้นะครับนะหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้นะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะแต่งงานในเดือนนี้เลยก็ได้นะครับในเดือนมิถุนายนนี้เลยก็ได้นะครับ นะ ส่วน คนโสดคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับ คนถูกใจที่ว่านี้มักพบเจอกันจากการทำงานหรือว่าติดต่องานร่วมกันนะครับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับนะคนนี้ที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะอาจจะไม่ได้ร่วมงานนะอาจจะแบบ เจอกันในที่ทำงานนั่นแหละครับนะหรือไปติดต่องานแล้วเจอกันก็ได้ นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้ครับแล้วก็มักจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติก็ได้ครับที่จะเข้ามาในช่วงนี้ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายน 2566 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ